นะครับพี่น้องครับพี่น้องเสือเหลืองบ่ต้องยานแล้ว ถ้าเบิร์ดคือไห้ตุ้มผ้านี่ โอ้กุหลาบเหลืองโอ้ขอเลย อ่ะต่อไปนะครับจะเป็นการมอบรางวัลให้คณะกุหลาบเหลืองหนองเลิง นะครับ ท่านแรกก็คือ คุณพลอยวงจันทร์ วงสาจันทร์ศรีโสภานะครับเชิญเจ้าภาพมอบให้ตัวแทน สองพันบาทนะครับ ท่านที่สองคือคุณพ่อเสียงแม่เลิศ อาเชิญได้พ่อเสียง อาเชิญครับพ่อ ไม่จะสีดีที่แบบ อ่ามอบนะครับตัวแทนครับ เหมือนการมอบให้อีกนะครับจากธนาคารไทยพาณิชย์มอบให้กุหลาบเหลืองคุณแม่โถ ถุงสะอาดห้าร้อยบาท โอ้ผู้ป่วยนอกมาจากโรงพยาบาลใส่หนอบาทที่ อ่ามอบเลยนะครับ เอาต่อไปอีกนะครับกุหลาบเหลือง ผู้ที่มอบคือ คุณแม่จำปีกาศักดิ์และครอบครัวคุณแม่สวยผิวผ่อง จำนวนเงินห้าพันบาท ยังไม่อีก คุณแม่จำปี กาศักดิ์ หนึ่งพันบาท ครับเชิญมอบ เอาซองสุดท้ายแล้วบัดทีนี้กุหลาบเหลือง โอ้ยมีนนกลับไปซองซองเลยเอากุหลาบเหลืองนะครับ แม่ซันนี่น้องโตโน่ มอบกุหลาบเหลืองบอบอกจำนวนแต่ว่าเงินหลายเติบอยู่เชิญครับ ครับเชิญครับ ต่อไปนะครับ คุณพงศ์มีเกียรตินะครับมอบให้กุหลาบเหลืองก่อนครับเชิญครับ โอ้ จับ